สวัสดีครับ ผมนายชนกันนาริศรหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองสี่ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
สวัสดีครับ ผมนายอนันตศักดิ์ปัตตอง รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองสี่ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามห้า
ครับ ผมนายสุกิตลีอารองครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
วันนี้เราจะมาพูดลักษณะโครงสร้างโซ่อุปทานของสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม การจัดการห่วงโซ่อุปทานหมายถึง การรวบรวมและร่วมมือของทุกองค์กรและกิจกรรม ในห่วงโซ่ให้เข้ากันและสอดคล้องกับการแปรรูปในการผลิตและการไหลของวัตถุดิบจนถึงผู้บริโภคซึ่งจัดการโดยการไหลของข้อมูลตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ดังนั้นการจัดการโซ่อุปทานสรุปได้ว่า เป็นการกำหนดกระบวนการบูรณาการวางแผนการจัดหาการผลิตและการจัดส่ง การคืนสินค้าตั้งแต่ผู้ขายสินค้าทุกระดับจนถึงลูกค้าระดับ รวมทั้งกลยุทธ์การปฏิบัติการขององค์กรให้บริหารให้เกิดการไหลเวียนของสินค้า
ความสำคัญของการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ของสินค้าเกษตร ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก และภาคเกษตรมีบทบาทสำคัญในการในการสร้างรายได้ความมั่นคงทางด้านอาหารทำให้ราคาอาหารและเงินเฟ้อในประเทศอยู่ในอัตราต่ำและรักษาสมดุลของภาคเศรษฐกิจ ทั้งนี้เนื่องจากการเกษตรไทยมีความได้เปรียบมาก โดยเปรียบเทียบจากการผลิตสินค้าบางชนิด เกษตรกรไทยมีขนาดถือครองเฉลี่ยสูงกว่าเพื่อนบ้าน ซึ่งตลาดสินค้าเกษตรมีการแข่งขันสูง จึงทำให้ภาคเกษตรมีพลวัตค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามคนไทยส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าภาคเกษตรกร นั้นมีปัญหาเรื่องความสามารถในการแข่งขัน หลักของอุปทานของสินค้าอุตสาหกรรม หลักของอุปทานของสินค้าอุตสาหกรรมประกอบด้วย การเลือกกว้างของผู้ผลิตค้าส่งและจัดจำหน่ายหน่วยงานทั้งหมดในการรวมกันที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมในการเข้าถึงของสมาคมผู้ใหญ่ ของผู้สร้างทีมงานบำรุงรักษา ซัพพลายเออร์ ยูทิลิตี้ และบริษัทอื่นๆนับไม่ถ้วน ที่ทำงานตั้งใจที่จะทำให้ทำงานในประเทศของเราผู้จำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมอย่างแน่นอน เป็นที่เฉพาะเจาะจงของบริษัท มักจะทำธุรกิจด้านในของพื้นที่ บี ทู บี การจัดหาที่หลากหลายของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเพียงไม่กี่ประเภท เหล่านี้อาจรวมถึงสารกัดกร่อน กาว อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ เครื่องจักรกลหนัก ผลิตภัณฑ์ เอช วี เอ ซี วัสดุการดูแลอาคาร อุปกรณ์ประปา เครื่องมือไฟฟ้า อุปกรณ์ปลอดภัย และอุปอุปกรณ์เชื่อม
กระบวนการทั้งหมดของอุปทานอุตสาหกรรมเริ่มออกการผลิตที่หันวัตถุดิบโดยตรงในรายการสินค้าที่มีผู้ใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมจะต้องทำทุกอย่างจากการผลิตสินค้าสำเร็จรูปของตัวเองที่ไม่ซ้ำกันในการสร้างสิ่งต่างๆ เช่น บริการของผู้บริโภคและหลายข้องสินค้าอื่นๆ และบริการที่ลูกค้าเรียกร้อง ผู้ผลิตแล้วจะส่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปยังผู้จำหน่ายของอุตสาหกรรมที่ให้บริการม้วนสำคัญของการร่วงไหลพันชนิดต่างๆของรายการและพวกเขาให้กับผู้ใช้ทั่วโลกนี้จะช่วยให้ผลิตในกำหนดเป้าหมายให้ความสนใจหลักในการผลิตออกจากเสียงส่วนใหญ่ของชั้นตอนโลจิสติกส์ในมือใส่ใจของผู้จำจำหน่ายในอุตสาหกรรมที่เป็นที่รู้จักกันสำหรับการทำกระบวนการเหล่านี้เป็นที่มีประสิทธิภาพค่าใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่ทำได้เมื่อสินค้าที่ผลิตเหล่านี้ออกจากมือของผู้จำหน่ายของอุตสาหกรรมมันขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานที่ใช้วัตถุเหล่านี้เพื่อที่จะดำเนินธุรกิจของตัวเองที่ไม่ซ้ำกันการผลิตและการไหลเวียนของจำนวนมากของสินค้าและบริการส่วนใหญ่ของเราใช้เป็นประจำความสำคัญของการม้วนที่จำหน่ายอุตสาหกรรมและ ใน ห่วงโซ่อุปทานนี้ไม่สามารถโดยไม่ต้องจ้างงานของผู้จัดจำหน่ายอุตสาหกรรมประสิทธิภาพของ ห่วงโซ่อุปทานเป็นไปได้ตัดเป็นใช้ผู้ติดอุตสาหกรรมจะต้องมีการพัฒนา หลายพันของ สมาคมบุคคลที่มีผู้ผลิตแต่ละคนและ ทุกความหลากหลาย ของผลิตภัณฑ์จึงสร้างการจัดซื้อ และฝันฝันร้ายจิ จิสติกหากครั้งนี้ มีสถานการณ์ที่ผู้ผลิตก็ จะมีการจัด และที่สำคัญของทรัพยากรของพวกเขาเพื่อสิ่งต่างๆ เช่นการโลจิสติกส์ที่ซับซ้อนคอลเลกชันและ ระบบการ ระบบการตลาด